ได้หม่องลงแล้วเด้อครับผม ขึ้นฉ่าย ขายเบิดแล้วเด้อครับขึ้นฉ่าย <laughs> เหลือมัดเดียว
จ้า
เอามา10กว่ามัดเหลือมัดเดียว
เอาไว้คนอื่นอันนี้ของ
เหลือมัดหนึ่ง
โอ้นี่เพิ่นเอาแล้ว
ป้า
ยาแล้ว
ของป้า
เหลือมัดเดียว
20 30 40ค่ะ
30 40 บาท ขึ้นฉ่ายเหลือ 1มัด
เดี๋ยวเขาซื้อหมด
เหลือบ่ทัน วันนี้เขากระโพดเหลือน้อยๆให้เลยปอกมาขายไปลองเรือนี่ ปอกมาขายเอามา4ถุงขายไปละ2
นี่
แล้วก็มีฟักทองเนาะ
แนว มานำเสนอ
สินค้านำเสนอพี่น้องฟักทองพันธุ์บึงกาฬด้วยครับ
เหนียวหวานค่ะ
เหนียวหวาน
เหนียวแห้งเหนียวแห้ง
มัน ขนาดบ่ทันกินก็ยังมันครับว่ะ
หน่วยพอดีเลยเนาะเห็ดอันนั้นเนาะสังขยาเนาะ
หน่วยประมาณ 7-8 ขีดเนาะหน่วยนี้ 7-8 ขีด บ่ถึงโลหน่วยนี้ประมาณโลน้อยๆ
นี่โล จ้า
ประมาณโล1ขีดโล1ขีดโล2ขีด
พี่น้องท่านใดอยากได้สนใจ
เหนียว บ่
เก็บผักไล่
บักเอ้อพันธุ์นี้เพิ่นสิหน่วยบ่ใหญ่เด้อพี่น้องหน่วยประมาณนี้ล่ะหน่วยละโลนิดๆโล1 ขีดโล2ขีดครับ
ของพี่สาวเนาะ พี่สาวคนปลูกกับเก็บมาให้ขาย
ปลูกในป่าอ้อย ที่ผมไปถ่ายปีกายแหละปีที่แล้วนะ ปีก่อนหรือปีกายเนี่ยจำบ่ได้ปีก่อน ปีนี้ก็ปลูกอีกเก็บมาขายแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งจักมื้ออยู่ พันธุ์บึงกาฬหอมผักชีเฮากำลังมัดเด้อครับ บ่ทันได้มัดของบ่ทันได้ลงจากรถแล้วอยู่ ขึ้นฉ่ายเฮามากอะขายเบิดแล้ว
พริกก็จะพริกตะของอีก
แม่นพริกกับพริกตะของ มีแต่ของตะของ
ของข่อยต้นบางอย่างงามเลยบักพริก
เด้
แต่ว่าบ่มีหน่วยจักหน่วย
ว้ายปลูกแบบใดเนาะ
งามใบงามใบ
ของแท้ว่ะ
แม่นพันธุ์ใบบ่
รุ่นพันใบ
<laughs>
บักเขือกับบักงามบักฮุงกับยางงามเรียงกันหน่วยละอันละหน่วยอันละหน่วย
เด้เอ้ยหลุดอะไรมันดี
สุดยอดเลย แต่หน่วยละต้นไหม
<laughs>
เจ้าแม่จ๋าว่าเดี๋ยวไม่ต่ำบอกว่ามันอืดแต่อืดแต่หน่วยเดียวต้นละหน่วยละหน่วยแม่
หน่วยละต้น <laughs>
อีหยังวะ
สายพันธุ์ไหนว่าเป็นตะปู
พันละครับ
เหนียวด้วยค่ะ
ลูกเท่านี้แหละ
5 บาทก็มี10 บาทก็มี
แกงพอดีเลย
มันครับแซ่บแซ่บแต่ผมบ่ทันได้กินเบิ่งดอก <laughs>
แต่รู้ว่ามันแหละ
มันแน่นอนครับพันธุ์บึงกาฬ มัน ลูกละ5 บาท ไหน
มันเป็นขนาด
เป็นพันธุ์ของมันพันธุ์นี้เลยครับ
ใหญ่สุด
ใหญ่สุดก็ประมาณนั้นแหละนะใหญ่สุดประมาณนั้น
คำนวณแต่นี้ราคาไปไหมเถอะทำสวนก็ทำสวนไปคนซื้อก็ซื้อไปง่ายสบายใจดีอุดหนุนกันไป
ครับ
เอาสามลูก
ครับผม3 ลูก สุภลักษณ์มาใส่ถุงให้ก่อนเร็ว สุภลักษณ์กระแสโสม
อันนี้ลูกเท่านี้แกงครั้งหนึ่งพอดีเลยไม่ต้องแบ่ง
ครับ แกงครั้งละ 5 บาท5 บาทพอดีเลย
ก็จะบาท
นี่3 ลูก3 หน่วย15 บาท5 บาทก็อิ่มแล้ว <laughs>
ลุงก็ได้ไม่ต้องโอนเดี๋ยวจะเพิ่ม
ครับ
พริกอีก3เนาะ
พริก
พริกอีกลูกอีกหนึ่ง
40
เป็น
เพิ่มอีก5 บาท
ไม่มีเหรียญห้าเลยอ๋อเจ้า
แม่นบ่ ทอน
เอาอันนี้อะไรเหรอ
แรดิชครับ เรากินเบิ่งบ่
มะเขืออะไรมะเขือเทศ
อันนี้5 บาท
ไม่ดื้อนะครับ
อันนี้10 บาท
ม่วงเหรอ
ว่าไงครับ
ม่วงเหรอครับ
ไม่ใช่มะม่วงครับฟักทองครับผม
มะม่วง
ฟักทองครับผม หนูจะกินบอกมะม่วงถ้าเป็นมะม่วงหนูจะกินไหม กินครับเดี๋ยวลุงมาให้กิน กินไหม กินโอ้เดี๋ยวเอามีดมาสิเดี๋ยวลุงปาดให้ เดี๋ยวไปให้ยายปาดให้กินเด้อ
เอาไปหนึ่งตา
8 4 8 5 8 4 8 5นี่ถือว่า ไปไกลเบิดก่อนในใจค่าเรา
แอนบอก
เก็บไป
<laughs>
ก็ต้องช่วยกันอะไรขุดเสาลากอะไร
เพิ่นนึกว่ามัด20บ่ <laughs> เพิ่นนึกว่ามัด20 บาท เอาลูกใดครับ ลูกนี้เนาะ ขอบคุณครับ
เขือเทศก็10 บาท
5 บาทจ้าเอาไหนครับนี่บอก นี่บอกนี่บอก
ใช่ใช่ใช่
2
นี่นะ
4 ลูก โอ้ ครับ
ไป
อันนี้คือ ทั้งที่ตัวเองมีอยู่นะแต่ก็ซื้อ เราสายช้อปปิ้งไง เออ สายช็อปเนี่ย เออเจ้าของเขาบอกว่าเหนียวเหนียวเหมือน
เหนียวครับเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียว
เจ้าของ
เหนียวแห้งครับ
เอาไปส่งอยูเฮียนได้บ่
โอ้ได้อยู่แวะเอาไปให้
คำหมดแล้ว
แต่มื้อแลงเพิ่นได้
เอาตัวไหนครับสองลูกเลย
ยายก็จะหิ้วไปเดี๋ยวนี้แหละยายก็ว่าไปงั้นแหละ
20 50 บาท
เดี๋ยวพวกเขาแขนลอย
แม่น อันนี้40 50 60 70เดี๋ยวจะแถมอีกถุงหนึ่งเด้อให้ไปฟรีเด้อ
ไปแล้วไปแล้วไม่รอตังทอนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
5 บาท10 บาทก็มีจ้า
เอาไปนั่นเสีย10 บาทมันเป็น5 บาท
ครับ5 บาทกับ10 บาทกับลูกซ้ำๆกันนั่นแหละ
เอาไปแล้ว
อยู่บ้านโนนจำปาครับ
แม่ไม่ไง
<laughs> สองลูก สองลูกก็อิ่มนะยายเนาะ
แม่บอกแม่ดี
อ๋อเอาไปลูกหนึ่งแล้ว
แม่ข้าก็บอกกิน
10 บาท
ลูกชิ้นไงไม่ เอาไอ้นี่แหละเห็นไอ้นี่เอาไอ้นี่แหละ
จ่าย20 บาทก็ดี10 บาทครบเอ๊ะ ครบอีกมัน จ้า ปลูกเองค่ะเก็บมามือนี่เลยคณะปลูกเอง ปลูกเองทุกอย่างที่บ้านก็ปลูกเองมะเขือเทศ มะเขือเทศก็10 บาท
ปักต้องครับ ลูกละ10 บาทอันนี้ลูกละ10นะ15อันนี้5 บาท จานไปใส่ ครับ ยากับเพื่อน นะ ดาบอยู่ในจาน อ๋อ
เอาหน่วย ไม่ได้กับพวกหูแหละได้ยางมาก เอาแก่ๆเด้อ
เออกับแกคือคนขายอะไร <laughs> แกเป็นคนขายแหละ
แรก
ครับ
ตามมือเนี่ยเหรอ
อันนี้10 บาท
เหนียวใช่ไหม
เหนียวครับเหนียวเหนียวครับเหนียวสุดยอดเลย
นี่
เหนียวเป็นตะนายครับ
พันเลย
<laughs> อันนี้บ่เอา อ๋อแคนเซิลแล้ว
มันละ10
นะเอาลูก
ครับ ลูกละ10 บาทครับผม อันนี้10 บาท เนี่ยเอ้ยเงินกลับคืนเลย ครับ ใส่ถุงไว้เองเลยจ้า อันนั้น15 บาทครับผมลูกละ15 บาท 10 บาทครับ เล็ก5 บาทครับ ลูก15 บาท แป๊บนึงเลยครับ โอ้โห อันนี้15มันบอก ขอบคุณครับ เอาไปนี่ก่อนบอก เด้อครับ อันนี้เนาะ อันนี้บ่10กับ15บ่ โอ้
10 กับ 5
10กับ 5 ขายไปขายมาลงเลย ขอบคุณครับ ลูกละ5 บาทครับผม
มาละ 10 บาทจ้า
5 บาท10 บาทเลยครับ เอาตรงนี้ ของยาย10 บาทครับผม10 บาทกินได้2 เวลา
บ่แข็งค่ะ
ไป เหลืองเลยครับลูก10 บาทครับ เหนียวครับเหนียวเหนียว เหนียวแห้ง
เหนียวคือคนขายบ่
บาทก็อิ่มแล้ว
อยู่ทะลักเหรอ
จ้า
มีเหรียญป่ะครับเลยมีเงิน10 บาท นี่บ่ครับมี10 บาทเนาะ ว่าเบิ่ง ผมอยากได้เหรียญแห้ง
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ ลูก20 บาทครับ ครับ
เอามัดหนึ่งเนาะ
30 บาทครับ ใช่ผมเงิน10 บาท ก็อีกลูกหนึ่งมัน10 บาท เอาลูก10 บาทใส่มาลูกเป็น40 บาท ครับ เออ จัดไป40 บาท ขอบคุณครับมันจะหนักๆเลยเด้อ
อันนี้10 บาทเหรอคะ
ฟักทองโลละ5 บาท10 บาทครับ ฮะ เหนียวครับเหนียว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 คือคนขายนี่แหละครับ
นี่นะ
ครับ เหนียวแห้ง <laughs>
จะเอาไปใส่เนื้อหมู
แซ่บอันนี้ลูก10 บาทครับ
อันนี้มาเปิ้ลค่ะ
อันนั้นถุงนั้น20 บาทครับ ครับผม ถุงนั้น20 บาท ขอบคุณครับ นี่ก็เลยครับ20 บาท แกงใส่หมูพอดีเลย
นั่นนะเอาเนื้อหมูก็เอาเร็ว
ครับ ลูกก้อนครับ ลูกละ5 บาทก็มีครับ5 บาท10 บาท
เหนียวดีบ่
เหนียวครับเหนียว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 แห้ง
จะไปแจกเส้นละใหม่นะ
ลูก5 บาทครับผมเป็นพันธุ์บึงกาฬครับหน่วยพันธุ์ซ้ำนี่แหละ
แกน่ะบ่เนี่ย
เก๋หรือยัง
แก่แล้วครับ แก่เหมือนคนขายเนี่ยแก่แล้ว เจ้าพระยา ครับ5 บาททำไหมครับลูก5 บาท
นี่กินกับน้ำพริกกับป่นแซ่บเลยค่ะ
เหนียวครับเหนียว เหนียวสุดยอดเลยครับ
20สดสดจากสวน ผสมบนนี้ จ้ะผสมอันนี้ มีแต่กรอบๆเลย
ก่อนครับลูกละ10 บาทครับผม10 บาท15 บาท เราบ่ทันมาตลาด
ให้มา2 บาท
แก่เหมือนคนขายเลยแก่ทุกลูก20ครับ ถ้าใครจะ ถือ
ไปเลย
เลย ครับ
น้ำมะพร้าวแท้เลยนะจ๊ะ
แต่
10 บาทครับ
สดจากสวนค่ะ
เก็บมาใหม่ๆเลยครับ
เฮ้ยพริกอ่อนนี่เผ็ดน้อย 10 บาท
10 บาท แก่ทุกลูกด้วยครับ ตัวนี้ของ อันนี้15 บาท นะ15ครับผมใหญ่กว่า เออจักจำกันแล้ว <laughs> ใช่ที่ซ้ำกันละ <laughs> มันก็คือกันครับแต่มันลูกใหญ่กว่าคือเป็นพันธุ์เดียวกัน พันธุ์เดียวกัน พันธุ์บึงกาฬมันเหนียว
เอาไปกินไม่หมด
แรดิชครับ
20เนาะ
20 บาทจ้า ผู้ใดก็คิดแต่ว่ามัดละ20 <laughs> ลูกค้าคิดว่าแต่มัดละ20 บาทเลยพี่น้องขนาดผม เขาคิดแต่ว่ามัดละ20จริงๆนะมัน10 บาท หลายคนแล้วคิดว่ามัดละ20
ต้นใหญ่
แต่ขายดีอยู่ด้วยครับมื้อนี้ หอมผักชีก็ได้ขาย ขนาดสิเบิดแล้วขึ้นฉายเบิดตะเวนพุ่น เหลือสลัดกับฟักทอง ฟักทองเขาก็ได้ขายเรื่อยๆเด้อครับ ลูก10 บาทครับ10 บาท15 บาทก็มีเด้อครับแก่ครับแก่ทุกลูกเด้อครับ แก่ทุกลูกเลย10 บาทเลยจ้า ฟักทองครับผมลูกละ10 บาทครับ10 บาทแก่ๆครับ
เอาลูกเดียวเอาไปนึ่งปลา
เลยยายบอกเอาสองเลยสองเลยเนาะ เอาเลือกให้ยังไง ระดับ จารี่เนาะ หิ้วไปเลยครับ <laughs>
มีคนมาแย่งแล้ว อันนี้เหมือนกันไหม
ตอนนั้น green cos กับ cos เกาหลีครับ
ส่วนอันนี้ทอดอย่างเดียวใช่ไหม
ครับตอนนั้น cos เกาหลีอย่างเดียวนั่นนะ
อันนี้เท่าไหร่
20ครับ ครับ แป๊บหนึ่งความกันต่อ เอาไปปนด้วยเมื่อกี้
ฮะ เป็นโลหรือว่าหน่วยล่ะ
หน่วยละ10 บาท
ใส่ เนี่ย
โอ้ยนั่นนั่น
เอาสองหน่วยนั่นไหนเลย
แกสุโลกเลย แต่ปรุงเนี่ยเทก็เอาไปปนเด้อปนบักอื้อ
คนมันต้องเขียวกว่านี้ต้องแบบว่าอ่อนๆพอใหญ่แล้วอย่างมาก จะไปกินก็ยังล่ะคือเป็นตาแซ่บ
เออกินกับบักอื้ออะไรนั่น
เมียงเมียง
กินกับบักอื้อพอดี
สองอัน
ซื้อบักอื้อแล้วก็ซื้อผักไปกินกับบักอื้อตัว แม่นบ่เหลี่ยม
ห้ามจะไปกินก็ยังก็รู้
แล้วกินกับบักอือพอดีแล้ว
ข่อยมาแต่หาเขียด
หาหยัง
หาเขียด
เขียดน้ำเว้นนี่นะ
เขียดโม่แหม่
เป็นลายบ่
โอ้ยได้หาลูก อันข่อยเฮ็ดเป็นอันเอา
มื้อนี้นะ
อันแยงแหมเอาด่างอ้อมมันสินบ่แล้วก็น้ำโป่งที่เขาเอาขึ้นแม่นบ่
เตี้ย อ๋อผักตบชวานะ
เออได้ด่างเขียวจังซี่ได้ครึ่ง
น่ะ อันยามเว้นนี่นะ
มันเป็นว่าจังใดนี่เปียก
ไปบ่มื้อฮื้อมื้อฮื้อไปบ่
ไปบ่ อะไรอีหลีเด้
ไปถ่ายคลิป
ไปสิไปนำ
โอ้
ลูกละ10 บาทครับ
อันนี้ลูกละ10 อันนี้ถุงละ 20
เหนียวคือคนขายอะครับในถุงนี้20 บาทครับผม ถ้านี้ลูกละ10 บาท 10 บาททุกลูก
หิ้วเลยค่ะ
ครับ เก็บแล้วครับ เก็บแล้วบ่ให้ดอกเก็บแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ทอนเงินเพิ่นก่อน ลงก่อน ทอน8 ตังทอนครับ นี่10 บาท ได้ไหมเงินมาอย่าง ครับ ฟักทอง10 บาทครับผม10 บาทแก่ๆทุกลูกครับ แก่ๆเลยจ้า ครับ
เหนียวมากเลยค่ะ
ก่อนครับ ถุง20 บาทครับฟักทองหรือเป็นลูก10 บาทก็มีด้วยครับ Radish ครับ ฝรั่งมักเลย radish มันคือแครอทครับคล้ายๆกับไอ้แครอทนะ10 บาทครับลองซื้อเบิ่งไปกินกัน10 บาทหนึ่งดอก <laughs> บ่แม่น radish นี่ <laughs> 20ครับ ก่อนครับถุง20 บาทเลยครับ
10 บาทจ้า
10 บาทครับผม2 มัด20ครับ
อยู่แม่ออกมา
ขอบคุณครับ <laughs> ผักเฮาก็ เหลือมัดเดียวพี่น้องหอมผักชี สลัดก็สิเบิดแล้วเนาะเหลืออยู่ 5-6 ถุงเด้อครับ6-7 ถุงเมื่อกี้ก็ ขายดี ย้ายขึ้นมาข้างบนแล้ว เอามาหลายโลอยู่พี่น้อง อันนี้ลูกละ15 บาท คนก็ย่างเรื่อยๆเด้อครับตลาดนี้คนซื้อของดีเนาะ ก่อนครับ20 บาทครับ
มาขายให้เพิ่นแบบว่าสิขายเอาตัวใดก็ ว่ากัน
20 บาทครับ
บ่ได้สั่งกิโลแล้วคนมาคนมาเลย
เยอะบ่
มาปู้ลงนี่เลย
ลูกค้าบอกว่าเยอะเกินไป <laughs> ขอบคุณมากครับ
เอาค่ะผักเจ้า40 บาทซื้อไว้หันละตอนกลับเดี๋ยว เอาเด้อ
ไฟดับไฟดับ ตลาดมืดตลาดมืด ตลาดมืด เออ เก็บก็ออกบ่ได้คือเก่าแหละ
ใส่แบต
อืม
ใส่แบตใส่ซองไฟแบตขายของหรอบ้าน
ไปแบตเซลเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ ลูก15 บาทครับผม ครับ ตลาดมืดเราก็ขายนะครับ สลัด20 บาทครับ ครับ อันนี้ถุงนี้20 บาทครับ หอมผักชีก็มีด้วยครับเหลือมัดหนึ่ง
พันเดียวกัน
ตลาดมืด ตลาดมืด